สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกับวิชาศิลปะกับครูค่าหลีมอีกครั้งนะครับ สามอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคุณครูก็ได้ให้งาน พวกเราไป จำนวนสองชิ้นแล้วนะครับ ซึ่งปรากฏว่า มีเพื่อนๆเราหลายคนนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองชิ้น ส่งมาในคลาสรูมเรียบร้อยครูก็เข้าไปดูเป็นบางส่วนนะครับครูก็ทยอยตรวจนะครับ ก็สวยงามนะครับระบายสีเรียบร้อยสวยงามตัดเส้น สวยงามนะครับตามที่ครูแนะนำไป นะครับบางคนก็วาดรูประบายสีแต่ยังไม่ได้ตัดเส้นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ในงานชิ้นต่อๆไปนะครับถ้าเป็นการวาดภาพระบายสีก็ให้เราจบด้วยการตัดเส้นนะครับ แล้วก็มีบางคนนะครับ ระบายสียังไม่หมดไม่เรียบร้อยนะครับก็คือระบายแต่รูปนะครับแต่ไม่ได้ระบายพื้นหลังนะครับ ก็ครูเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าให้เราระบายพื้นหลังด้วย นะครับอย่างเช่นท้องฟ้าพื้นดินพวกนี้ก็คือต้องระบายให้หมดเลยนะครับอย่าเว้นว่างไว้มันไม่สวยนะครับ ทีนี้ครูก็จะพูดถึงอีกบางคนนะครับ นะครับย้ำว่าอีกบางคนนะครับไม่เยอะ ห้องหนึ่งห้องก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คน หกเจ็ด คนยกเว้นบางห้องอาจจะมีสิบกว่าคน ก็คือคนที่ยังไม่ทำงานส่งคุณครูนะครับ คุณครูก็เข้าไปดูนะครับ เมื่อวานนะครับก็ปรากฏว่ายังมีนะครับยังมีอีกหลายคน ที่ยังไม่ส่งนะครับบางคน ยังไม่ส่งชิ้นแรกบางคนยังไม่ส่งชิ้นที่สองแต่ก็มีบางคน ยังไม่ส่งทั้งสองชิ้นนะครับ ตอนนี้ผ่านมาจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ คุณครูก็ อยากให้เราเนี่ยทำส่งให้เรียบร้อยภายในวันนี้นะครับ อย่าเก็บงานอย่าค้างงานนะครับมันไม่ดีนะครับ นะให้เรารับผิดชอบกับงานที่สั่งไปนะครับครูก็มีเวลาให้ทำนะครับหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับก็ให้เราเนี่ย ทำให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำคุณครูก็ไม่ทราบว่า ทำแล้วยังไม่เสร็จ หรือว่ายังไม่ลงมือทำเลยนะครับติดขัดปัญหาอะไรอยู่นะครับ บางคนอาจจะทำแล้ว ส่งไม่เป็นอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ หรือบางคนยังไม่เริ่มทำ อันนี้เราก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับ ก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับหรือว่ายังไม่ได้ส่งนะครับก็รีบทำส่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำงาน ชิ้นใหม่กันนะครับ สำงานของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็น เรื่อง การทดลองสีนะครับ การทดลองสีที่เราจะทำกันก็คือเราจะใช้สีน้ำนะครับ หรือสีโปสเตอร์ นะครับใครสะดวกสีชนิดไหนก็ใช้ได้นะครับจะเป็นสีน้ำก็ได้สีโปสเตอร์ก็ได้ นะครับ ครูก็มีตัวอย่างนะครับสีน้ำนะครับในสีน้ำ นะครับ ที่จะใช้ นะครับ ถอดออกมา ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีสีอยู่ทั้งหมดสิบสองสี นะครับที่เราจะใช้กัน นะการทดลองสีที่เราจะใช้เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นการ พับสีซึ่งเราจะทำกันในวันนี้นะครับ การเป่าสีเราจะทำในครั้งต่อไปนะครับ การหยดสีนะครับ ก็ แล้วแต่ระยะเวลาที่เรามีนะครับ จะเป็นการนำสีน้ำมานะครับ มาทำการทดลองสีกันนะครับ เมื่อเราได้สมุดมาแล้วเมื่อเราเอาสมุดขึ้นมาแล้วนะครับหรือว่ากระดาษ เอ สี่ นะครับ ให้เราพับครึ่งกระดาษนะครับพับครึ่งสมุดวาดเขียนของเราเนี่ยเราพับครึ่งนะครับ พับครึ่งให้ขอบนี้มาชนกับตรงกลางของสมุดนะครับแล้วก็รีดให้เรียบนะครับ ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็แบ่งครึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดออกมามันก็จะมีเส้นแบ่งครึ่งอยู่นะครับทีนี้เวลาเราจะทำนะครับ ถ้าเป็นสมุดวาดเขียนเนี่ย ให้เราดูว่า ด้านที่มัน เย็บแม็กอยู่ด้านไหนนะครับถ้าด้านที่อยู่เย็บแม็กอยู่ด้านนี้นะครับ ให้เราหยดสีทางด้านนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าด้านที่เย็บแม็กอยู่ทางด้านขวาเนี่ยถ้าเราแบ่งครึ่ง นะครับก็คือเราพับนี้นะครับแล้วแล้วด้านเย็บแม็กให้เราหยดสีด้านที่อยู่ติดกับกึ่งกลางของสมุดนะครับเพราะเวลาเราพับ เราจะ พับ สมุดลงมาได้นะครับถ้าเราหยดทางนี้และถ้าเราหยดทางนี้นะครับแล้วเราพับ สีมันจะหยดโดยที่เรายังพับไม่ทันเสร็จนะครับ อ่ะเราจะเริ่มกันนะครับเราก็เอาสีมานะครับ หยดลงในสมุดของเราทีละสีนะครับหรือใครจะหยดทีละหลายสีก็ได้ นะครับเดี๋ยวดูครูทำเป็นตัวอย่างนะครับ อ่าครูหยดด้านนี้นะครับ อ่าครูหยดแถวๆบริเวณตรงกลางก่อนนะครับ บีบสีลงไปนะครับบีบสีใครจะบีบเป็นจุดหรือว่าบีบยาวๆก็แล้วแต่นะครับ บีบแล้วเอาหนึ่งสีนะครับครูจะบีบสองสีเลยนะครับ ลองดูนะครับ อ่าครูเอาอีกสีหนึ่ง นะครับดูด้วยสีบางคนเนี่ยออกเป็นน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดู ดีๆนะครับบีบ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ อ่าอีกเรื่องนะครับระหว่างที่ทำครู ก็เตือนนิดนึงครับ ของใครที่สีน้ำที่เป็นตัวเจาะนี้นะครับจะเป็นตัวเจาะนี้ เวลาเจาะเวลาใช้งานระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำตกเผลอทำตกไว้แล้วหาไม่เจอเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีหนามแหลมนะครับจะมีส่วนที่ เป็นเหมือนตะปูเนี่ยเหยียบเข้าไปนะครับอันตรายนะครับ อ่าหยดไปสักสองสามสีลองพับดูนะครับพับแล้วรีดนะครับรีดรีด รีดบริเวณที่เราหยดสีนะครับ รีดให้ ดีนะครับแล้วเปิดออกมาดูก็จะเป็นลวดลายอย่างนี้นะครับอ้าวเราไม่พอใจเราจะใส่เพิ่มอีกนะครับ เราจะใส่เพิ่มอีกก็ได้นะครับเอา คุณจะใส่ด้านนี้บ้างตรงแถวๆนี้ นะครับนะแถวๆนี้ เอาเลือกสีนะครับแล้วสีที่เราจะใช้ก็แล้วแต่เราเลือกเอานะครับ อ่าครูใส่ตรงนี้ นะครับลองกระจายกระจายไปนะครับ อ่าหยดเสร็จแล้วก็ลองพับดูแล้วก็ลองลูบๆนะครับลูบๆ ลูบๆให้สีมันติดนะครับ เสร็จเปิดขึ้นมาดู อ่าเห็นไหมครับ ฝั่งนี้เราไม่ได้หยดสีนะครับ ฝั่งนี้เราไม่ได้หยดสี แต่เมื่อเราพับลงไป สีมันก็จะติดฝั่งนี้ด้วยเมื่อเราลูบนะครับ เรารีดนะครับ สีมันจะติดด้วยเหมือนกันกับด้านที่เราหยดทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เราก็ลองออกแบบดูว่าเราจะหยดนะครับ สีตรงไหนลักษณะยังไงนะครับ สีอะไร เอาตามที่เราชอบนะครับ ตามที่เราออกแบบนะครับทำเสร็จ อย่าเพิ่งปิดสมุดนะครับ ให้ตั้งไว้สักครู่สักสิบนาทีให้สีมันแห้งนะครับ เพราะว่าบางคนรีบเก็บสมุด ปิดสมุด ทับเลยนะครับ ปรากฏว่าสียังไม่แห้ง พอกลับมาเปิด สมุดมันติดกันหมดเลยกับสีที่เราทำไว้ เปิดไม่ออกสมุดขาดนะครับ ก็ต้องทำใหม่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารีบเก็บนะครับ ให้ ให้สีมันแห้งก่อนนะครับ แล้วเราถึงเก็บนะครับอ่านี่ครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ให้นักเรียนได้ไปทำเองนะครับ ทำเพิ่มเติมนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการสาธิตการพับสีนะครับ นะครับ ใครจะใช้สีน้ำก็ได้นะครับ ใครจะใช้สีโปสเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้สีโปสเตอร์เนี่ย ปกติสีโปสเตอร์เขาจะขายมันมีอยู่แค่สามสีสี่สีนะครับ เราต้องมาผสมสีเอง ซึ่งอาจจะยังไม่สะดวกสำหรับพวกเราชั้นป .หนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเราซื้อสีน้ำที่เป็นกล่องสิบสองสีเนี่ย เราก็จะมีสีให้เลือกสิบสองสี โดยไม่ต้องมาผสมเองนะครับ แต่ถ้าบางคนผู้ปกครองช่วยผสมก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตามความสะดวกของนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ ก็ให้นักเรียนไปทำนะครับ ลองพับสีนะครับ ลองพับสีด้วยตัวเองนะครับ ใส่สีหยดสีลงไปตามที่เราต้องการ ตามที่เราคิดว่าสวยงามนะครับ แล้วถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปส่งใน Classroom เหมือนเดิมนะครับแล้วครูจะทยอยตรวจนะครับ ก็ ขอขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่คอยให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำนักเรียนนะครับในการทำงาน นะครับ สำหรับวันนี้พบกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ